อ่ะขอเป็นกล้องด้านหลังด้วยนะครับ ที่ใส่เสื้อดำอยู่ด้านหลังคนนี้เลย ด้านบนเลยเชิญเลยครับ สวยงามครับภาพนิ่งครับภาพนิ่ง Better Together ช็อตโดรนด้วยครับช็อตสุดท้ายแล้ว มีช็อตโดรนตรงนี้นะ เดี๋ยวให้โบกไม้โบกมือพร้อมกันนะ On the count of three หนึ่งสองสามโบกไม้โบกมือ เย้
I watch them grow. เสื้อฟ้าเสื้อฟ้าเสื้อฟ้าพอแล้ว More than I ever know. And I think to myself,
ขอบคุณมากเลยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านบริหารทุกท่านด้วย
Yes, I think to myself, what a wonderful world.
เสียงมา
สวัสดีครับทุกคนผมนายณภัทรครับ
เย้
อ่ะทักทาย
สวัสดีค่ะใบเฟิร์นค่ะ
วันนี้มันมาถึงแล้วใช่ไหมทุกคน เห็นซีนเปิดตัวเมื่อกี้ไหม ถึงจะมาจากคนละฝั่ง แต่ก็มีการจูงมือกันมาตรงกลาง ก็อย่างว่านะ Better Together
ใช่ค่ะ
<laughs> อ่ะ ปรับไมค์เล็กน้อย โอเคอ่ะถามความรู้สึกกันหน่อยครับ ปกติเนาะ เมื่อกี้เราคุยกันแล้วเราเจอกันละกันแบบว่าเดี่ยวๆ มาหลายงานมากๆ แต่คราวนี้แบบเจอเป็นแพ็คคู่อะใช่ไหมทุกคน รู้สึกไงบ้างครับที่วันนี้ได้มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วครับผม
ก็ดีใจครับดีใจมากๆที่ได้มาเป็นครอบครัว dtac และ True ด้วยกันนะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆที่วันนี้ทุกคนเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จริงๆมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากอะเนาะพอเรารู้ว่าเราจะมีงานวันนี้ด้วยกันนะก็ตั้งหน้าตั้งตารอมากๆก็ขอบคุณมากๆเลยที่มาให้กำลังใจเราทุกคนเลยนะครับผม
ขอบคุณครับใบเฟิร์นล่ะ
ของเฟิร์นเฟิร์นก็ดีใจค่ะจริงๆเฟิร์นตื่นเต้นตั้งแต่วันที่เราถ่าย ที วี ซี กันแล้วเนาะแล้วก็ตื่นเต้นจนยาวมาถึงวันที่มีการเปิดตัวพร้อมกันแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายดีใจแล้วก็อบอุ่นที่เห็นหน้าแฟนๆทุกคนมากเลยนะคะ
นี่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พูดถึง ที วี ซี
ใช่ทีวีซี
ถ่ายกันไปสนุกสนานเลยใช่ไหม
ใช่
อยากดูพร้อมกันเปล่า วันนี้ไหนๆวันนี้เรามารวมตัวกันแล้วไง แล้วก็พรีเซนเตอร์สองคนก็อยู่ด้วยเลยครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าคือการรวมตัวครั้งนี้เนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันแล้วเหมือนกัน สิทธิประโยชน์แบบจัดเต็มมากๆ เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านขึ้นหน้าสักเล็กน้อย
ใช่ค่ะ
นี่แสงมันจะได้แบบสวย
โอเคโอเค
ครับขอบคุณครับ
ๆสวยไหมแสงแสงสวยขึ้นไหม อ๋อ
ครับถึงไม่มีแสงเขาก็สวยอยู่แล้ว
สวยไป เมื่อกี้น้องนายบอกหลังเวทีด้วยนะ ว่าถึงแสงไฟตัวนี้จะแยงตาแต่รอยยิ้มที่ใบเฟิร์นส่งมามันแยงใจมากเลยอ่ะ
ไปพูดตอนไหนอะ
มีมีมีเมื่อกี้ตอนยืนถ่ายรูปกันอ๋อใช่ใช่
อ๋อโอเค
<laughs> เอ้ากลับเข้าเรื่องเมื่อกี้ที่บอกกันไปว่าแบบการควบรวมครั้งนี้ครับของ True แล้วก็ dtac บอกเลยว่าสิทธิประโยชน์คือแบบจัดเต็มมาก
เพียบเลยค่ะ
เมื่อกี้ใบเฟิร์นบอกคูณเท่าไหร่นะ
คูณสองไปเลยค่ะ
คูณสองกันไปเลยนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าเป็นลูกค้าเติมเงินแล้วก็ลูกค้ารายเดือนนะฮะ
ใช่
คือสมัคร True dtac Wonderful Package คุ้มมากๆ ของแถมเยอะมาก ไม่พูดเองดีกว่า ให้พรีเซนเตอร์พูดนะฮะ
ของเฟิร์นนะคะที่เฟิร์นชอบสุดๆเลยนะคือร้านดังเราได้รับสิทธิพิเศษเพียบ
เออ
จุใจมากคือเลือกร้านแทบไม่ได้เลยไหนจะแอปดังเนาะสายดูคอนเทนต์สายดูซีรีส์อย่างเงี้ยคือเฟิร์นว่าเต็มอิ่มจัดเต็มแน่นอนค่ะก็ดีใจแทนลูกค้า True และ dtac ทุกคนมากๆค่ะ
เยี่ยมมากไหนใครขอดูมือสายดูคอนเทนต์สายดูซีรีส์หน่อยฮะ ทุกคนเลยนะนี่แหละตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆน้องนายแล้วครับ
ก็จริงๆของผมนะครับ นอกจากที่จะดูซีรีส์แล้ว นอกจากที่จะดู ครับ <laughs> นอกจากที่จะดูซีรีส์แล้ว ผมเชื่อว่าผู้ชายหลายคนรวมถึงผู้หญิงด้วย จะมีกิจกรรมที่ชอบดูบอลพรีเมียร์ลีกมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นทาง
เออ
True และ dtac เนี่ยก็มีพรีเมียร์ลีกให้ดูเดือดจุใจ แล้วหนังอยู่ในช่องทางออนไลน์หลายแอปพลิเคชันมากนะครับ และที่สำคัญสำหรับสายเกมนะครับ Gaming Nation นะครับ สามารถเติมแล้วก็เขาเปย์ให้สุดคุ้มอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงละ
จริง
จริงยังไงก็ฝากด้วยนะครับผม
เนอะ Gaming Nation แล้วก็ Game Up ด้วยนะครับคือไม่ว่าจะไลฟ์สไตล์แบบไหน
ใช่ครับ
จะชอบดูคอนเทนต์ จะชอบสาย entertain จะชอบอาหาร ใช่ไหมคือแบบว่าได้หมดเลยอ่ะเมื่อกี้พูดเรื่อง ที วี ซี ไปเป็นที่ดูซีรีส์ไปแล้ว เป็นซีรีส์แบบ Multiverse หลายหลาย อี พี ด้วยกันนะครับ มาดูด้วยกันดีกว่า ดูทั้งหมดเลยดีไหม เอาแบบสาม อี พี แรกก่อนดีกว่าเนี่ยอ๋อ ขอบคุณ paper ที่มันติดหัวขอบคุณ paper ที่มันติดหัวหมดแล้วยังหมดแล้วยัง paper ลงตามคิวที่บอกไว้มากเลยเยี่ยมมาก
เออนี่คือเซตไว้หมดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เปเปอร์เล่นดีนะลงถูก mark เลย
แน่นอนแน่นอน
อ๋อโอเค
ช่างช่างผมใบมองเขม็นไปแล้วเมื่อกี้
<laughs> โอ้ยมีมีติดฝั่งนี้ด้วยนะมีมีใช่มีติดของใบด้วยใช่ไหมฮะนาย
เหรอ
มีไหมฮะ
ไหน ไม่มีไม่หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีนะฮะโอเคโอเค
เออ
<laughs> อ้าวถ้างั้นเช็คความหล่อความสวยเรียบร้อยเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกัน
ได้ค่ะ
กับทั้งสาม อี พี พร้อมกันทุกคน นี่กับ Better Together Festival นะเดี๋ยวเชิญทั้งสองท่าน ลงลงไปรับชมพร้อมกันเลยครับเชิญเลยครับ
ตื่นเต้นอ่ะกลัวใส่ชุดไม่สวยนี่ไม่กล้ากินอะไรเลยเนี่ย
สวยอยู่แล้วไม่เปิดกล้องดิ โอ้สวย
ยังแฮ นี่อยู่ไหนเนี่ย ยังอยู่บนเขาอยู่เหรอ ทำไมภาพชัดขนาดนี้เนี่ยสัญญาณดีเวอร์ว่าแต่กลับมาทันแน่นะ
เตรียมตัวรอเลยนะ พรุ่งนี้มีเซอร์ไพรส์ ไม่บอก
อืมรีบกลับมา
เจอกัน
ปรบมือให้กับทั้งสาม อี พี ด้วย น่ารักไหม น่ารักสุดๆเลย เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ โอ้โห อี พี หนึ่งก็ว่าแล้ว อี พี สองก็บอกแล้ว อี พี ยังไม่ได้ยังไม่รู้สักทีว่านายมีอะไรจะบอกถูกไหมอยากอยากรู้ไหมฮะทุกคน พี่ใบครับ เราเป็นหนทางเดียวแล้วล่ะฝากถามให้หน่อยได้ไหมว่านายมีอะไรจะบอก เดี๋ยวให้แบบว่าคุยกันเองสองคนเลย เดี๋ยวมันจะลงไปข้างล่าง ทำเป็นว่าไม่มีไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย เนี่ยถามถามเขาตรงๆให้หน่อย ทุกคนอยากรู้แล้ว
ตกลงมีอะไรจะบอก
เราจะบอกว่า ดูอันนี้นะครับผม
เป็นไร หิวเหรอ
หิว
ดีนะ ที่แลกของกินเอาไว้